มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูรถ น้าเสกนะครับ ยังหล่อเลยครับนี่ครับ นี่ครับผมคันนี้นะครับ วิกเตอร์ Limited นะครับ ก่อนจะดูเรามาดูอีซูเดก้านะครับ320นะครับ ถอย นี่ครับ ไป โอ้ยใครเข้าช่องพี่ยัง นี่ครับผม โอ้ งามเด้อ ฟิล์มดำปึดเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นรถเสียคิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ในลานบรรจุนะครับท่านผู้ชม เข้าแส <laughs> ขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยครับผมคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนครับ นี่ครับเจ้าของรถครับผมป้าก็ได้ขี่รถงามเลยไอ้
โอ้ มา
ไอคิวไหนนะ
อายุ10ครับ
10อันนี้เลย
อันนี้เราวันที่เราเท่าไหร่วันที่11บอก
บอมเลยคิวไหน คิวไหน
12เท่าไหร่
13ไปต่อยเจ้าเนาะ เอา11ไม่รู้เลยน่ะ
ฮะ
11นั่นเลยน่ะ
โอ้ อย่างมันมาผู้ใดเนี่ยวู้
11เดี๋ยวไอ้เจ๊11 10
เจ็ด
11ผู้ใดวะ
นี่
บ่รู้เด้
แป้งขึ้นคนละเดือนเลย อายุ10อายุ10
เดือน10
เดือน10
นั่น
อยู่ไหน
คิว 10
อายุ 10 10
คิว10เดือน10ไปกับคิว13เดือน10
เดือน10ไหม
ต่อยอด
เอออยู่ไหน
มันมีคันหนึ่งอยู่บนนั่น คันนั้นอันนี้ก็เห็นอยู่คันวิกเตอร์
เจอเขาหนี
เขาหลังก่อย
นะก็ใช้ยูทูบเก่าเสียบตาเนี่ย
<laughs>
เอาไปมันปิดหน้าจอได้ก็มีเพลงเข้ามาห้องนะ
แต่คิวไหน
เจ็ด
7
เดือนเก้าเดือนเจ็ดว่ะ
เดือนเก้า
สองมันมี 2 เดือนไหมบอก
11ผู้ใดอ่ะ
แม่นครับมี2 เดือน มาอีกแล้ว
เด้อไว้หน้า11เด้อ
ไปนาด8
ไว้หน้า8ผู้ใด11
นี่ดิรถนี่ดิแมนเบิดตอนนั้น
คิวหกไหนคิวหก
แสดงว่าคิว11สิเป็นเดือนอื่น บอยเสียเขาไปรถนั่นน่ะ
เอาคิวแปดที่ไหนประกัน26เนี่ย
อันนี้คิว8อันนี้ลงอันนี้ไอ้นาดไหม
เมียน เดือนนี้ไหม เต็งทวีตัวบัก2,000อ่ะ
เฮ้ยเต็งทวีมาหัดรุ่นข่อยอีก
รุ่นก็เดือนไหนแล้วบัดนี้
เดือน10
แป๊บนึงครับ นี่ครับมาต่อกันครับผมก็จะเดินมายังไม่ได้มาดูข้างหลังเลย นี่ครับ จอดได้โอเคนะครับ ไปแล้วอาเสก ไปดูอาเสกเข้า ช่องครับ โอ้ย ว่ายางเอาเยอะดีนะ แม่นปะ ไปเลยเสกเลย เพราะว่ามันเป็นเดือนอื่นแหละเขาเจ้าไม่ได้เลือกเนาะ แล้วก็ต่อเลยนะพี่10 11 12เลยครับ เก็บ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  จากที่เบิ้งขั้นไหนนะท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในลานบรรจุนะครับ อันนู้นก็เป็นของเสียคิวนะครับ เอาเกียร์ขับเอง เขาไปตันแล้วบาด <laughs> ไปตันกันแล้วครับ บ่รู้ว่าเดือนไหนเป็นยังไงล่ะเข้าไปแล้ว <laughs> แป้งแบบนี้ยังงงนะครับงง เพ้อๆกันคนบ่เข้าใจกันก็อาจจะว่า เจ้าคือลัดคิ้วข่อยเจ้าคือลัดคิ้วนั่นนั่นนี่เลยเรียบ อันแบบเนี้ยเราต้องดูกันดีๆนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีปัญหาได้ เนี่ยรถผมไหมวะขนาดเซ็ตทุกมือ รู้เปล่าว่าฝุ่นมันเข้ามาได้ไง คือหัวเก๋งมันผุครับ ยอมให้ดู นี่ครับมันเข้าตรงนี้ครับ นี่ ข้างล่างแล้วก็ตรงนี้อีก สอด ทะลุขึ้นมาเลย ข้างล่างก็จะเข้าอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ นี่แหละประมาณช่วงนี้แหละ อันนี้มันก็เข้านี้นี่ ได้เอาอ่อนผมเอาปาดขวดน้ำห้องไว้ อ๋อปิดกุญแจไว้แล้วกัน นี่ครับเดี๋ยวก็ จะไปเก็บสายสเตย์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้านะครับขออนุญาตเก็บสายสเตย์ก่อนครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมต่อครับผมก็ อันนี้ก็เริ่ม ที่จะลงนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ในตู้นะครับ ว่าจะได้ลงเยอะไหม นะครับมาดูกัน โอ้เกือบหมดคัน เกือบหมดนะครับเนี่ยตู้นี้นะครับ น่าจะเหลือตู้นี้ใส่เกือบ400ลูกนะครับ380ลูกนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ260ลูก น่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับน่าจะอยู่ประมาณ แถวๆนี้แหละขาสร้างนะครับเลยขาสร้างมานี่ นะครับ คนงานแบก3คนครับแข็งแรงมาก2คนแบก2นะครับผม คุณท่านนั้นของเสียปอม เสียบอมเสียบอม กำลังลงเพิ่งกำลังจะเสร็จพอเสร็จของผมก็จะถอยไปนู่นไปเติมอยู่ตู้ ฝั่งนู้นนะครับ คือมันคนละสายกัน คนละสายงานนะครับ คนงานเขาเจ้าก็สิแบ่งตู้กันนะครับแบ่ง คนละกี่ตู้กี่ตู้ เบิ้งล้อนี่กับล้อนั้น ล้อนั้นผมใช้สีแท้พ่นนะครับ เบิ้งล้อนี่ เอามันก็เป็นแนวนี้วะ อันนี้ไอ กระป๋องสีแดง ได้น็อตล้อใหม่นะครับ ขาดเบิด กระป๋องสีแดง อันนี้กระป๋องละ35 บาท อันนี้กระป๋องละ80 บาทนี่แหละครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะรับงานนะครับ ว่าจะได้ไปใส่อะไรนะครับจะได้กลับหรือจะได้นอน นะครับเพราะว่า เจ้าของกับลงของซาของมูนะครับดูนะครับไม่มีรถสมบัติทีมเลยนะครับมีผมอยู่คันเดียวนะครับ ออนก็มูแหละไว้ในทีมก็ได้นะครับ แต่ว่ากับมาฮอดคือมูอยู่นะ มาฮอดมาอย่างเงี้ยนะครับล้อนี่ยังว่าท่านในล่างจระบีออกเลย นะครับยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวใจเย็นๆครับ มันหน้าหนาวครับท่านผู้ชม <laughs> หน้าฝนก็ว่าฝนตกดู <laughs> หน้าหนาวก็ว่าหนาวดิ <laughs> เมื่อล่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆครับผม มาก็เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้านะครับผมว่าจะได้ไปลงตรงไหนอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับนี่ครับก็มาเจอกันรอบดึกนะครับท่านผู้ชม ก็ลงของเสร็จแล้วนะครับก็เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาถึง แถวแถวไหนกับว่ารู้นะครับรู้แต่ว่าอยู่บนทางด่วนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่บนทางด่วนครับ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เผื่อใครชอบในการใช้ชีวิตรถล่องนะครับ สาวๆส่วนสาวๆท่านไหนที่ชอบนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับโอ้อยากมาเรียนรถน้ำไอ้ตั้มเด้ <laughs> เราไปดิห่อนใส่หัวเจ้าเหรอเนี่ย <laughs> เมียผมใจดีครับเมียผมใจดี เมียบอกว่าอยากได้เมียกี่คนก็เอาไปว่าแต่เลี้ยงเขามันคุ้มเด้อว่าซั่น <laughs> ไม่เอาดอกเท้า เจ้าผู้เดียวแหละ เพิ่งจะลงของเสร็จครับท่านผู้ชมเพราะว่า มัน ที่วางเลยอ่ะ มันคำมาวันนี้ตู้มันก็ย้ายออกเนาะ ย้ายออกมาแล้ววันนี้ก็คนงานก็แยกกันไป ตู้ประจำตู้ไฟตู้มันจังซี่นะครับท่านผู้ชม มันก็เลยช้าครับ จะมีแต่ช่วงคิว1คิว2คิว4ถึงคิว4นะครับ จะเร็วนะครับ เร็วเพราะว่าจอดที่เดียวนะครับจอดที่เดียวแล้วก็เริ่มลงเลย นะครับผม ส่วน อันนี้ก็ ค่ำมาก็เริ่มจะได้ย้ายกันนะครับเริ่มแบบ ลงมองนี่มองหันไปลงมองนู่นเด้ออีกตู้หนึ่งอีก10ลูกไปลงอีกตู้นี่20ลูกเอามาลงตู้นี่เติมไป ส่วนที่เต็มไหม นั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นช้านะครับ ของผมก็ ลองคันสุดท้ายนะครับยังมีพรุ่งนี้มาอีกนะครับเลยไม่ได้เอาแป้งกลับนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศ ลงของด้วยนะครับ ได้ดูรถพี่เสกด้วยนะครับรถน้าเสกนะครับ จากค่ายคู่สกุลนะครับ ต้องขออนุญาตทางเจ้าของค่ายด้วยนะครับผม รถสวยรถงามครับ ไอเสกเราขับคันไหนคันงามๆหรอพี่น้องคนเราหมักแต่งนะครับ อีกคันหนึ่งก็มีรถพิยะนะครับ อีซูนะครับ คันนั้นก็สวยครับ ก็แล้วรอติดตามรถเสียนุอีกคันหนึ่งก็น่าจะสวยเหมือนกันเพราะว่าเสียนุก็ชอบแต่งรถอยู่แล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกับภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ อาจจะเหลี่ยมตานะครับแน่เด้อยามคืนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ